แจ้งกันไปก่อนหน้านี้เรื่องที่หนุ่มวิน เมธวิน ดาราศิลปินหนุ่มคนฮอตแห่งคู่จิ้นไบรท์วิน เพิ่งลัดฟ้าสู่มิลานประเทศอิตาลี เพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันเสื้อผ้าบุรุษของแบรนด์ Prada ที่จะจัดกันในช่วงค่ำวันนี้ตามเวลาในไทย หนึ่งวันก่อนหน้าจะได้ชมโชว์ก็ถือเป็นวันพักผ่อนหลังจากที่เดินทางถึงมิลาน ก็เลยมีภาพหนุ่มวินในลุคสบายๆ เสื้อโปโลสีเขียวเหนี่ยวซับมันเป็นสีโปรด กับกางเกงเดนิมขาสั้น ออกทัวร์เมืองมิลาน ซึ่งก็ถือเป็นนครหลวงแห่งแฟชั่นของอิตาลี และเป็นอีกหนึ่งเมืองประวัติศาสตร์สำคัญของยุโรป ไปพร้อมกับ สอง ดาราฮอลลีวูดชื่อดังทั้งรามี่มาเล็ก จากดาราออสการ์จาก Bohemian Rhapsody ค่ะ และก็เจฟโกลบลุมนะคะพระเอกรุ่นใหญ่แห่งหนัง Jurassic Park ไม่เพียงแค่ดาราฮอลลีวูดเท่านั้น ในวันที่วินเมธวินออกเดินทางไปมิลาน ทางฝั่งของแจฮยอน เอ็น ซี ที ศิลปินดังชาวเกาหลี ก็มีภาพลัดฟ้ามาอิตาลีเพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ในงานเดียวกันนี้อีกด้วย แฟนๆ ก็เลยตั้งตารอชมลุคอันหลากหลายของหนุ่มหล่อคนดังในงานนี้กันแทบไม่ไหว ทำเอาแฮชแท็ก PradaxWINInMilan และ Prada เอ่อ Spring Summer ยี่สิบสาม ฮอตครองเทรนด์อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แล้วล่าสุดนี้นะคะก็มีลุคที่วินเมธวิน เพิ่งมีการแชร์ภาพกันมาสดๆร้อนๆเลย เป็นลุคที่ใช้เข้าชมร่วมงานในวันนี้ค่ะ กับโค้ทโอเวอร์ไซส์สีเหลืองดำสะดุดตา จากคอลเลกชัน Fall Winter สองพันยี่สิบสอง ของ Prada โดยหนุ่มวินได้รับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆที่ไปรอต้อนรับอย่างล้นหลาม ขณะที่แจฮยอน เอ็น ซี ที และซงคังพระเอกคนดัง มาในลุคหนุ่มครึ้มในชุดโทนสีเข้มที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะจากภาพไลฟ์สดก่อนที่จะโชว์เริ่มนั้น ทั้งหมดเนี่ยวิน แจฮยอน และซงคัง ก็ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันเป็นที่เรียบร้อยภายในบริเวณงานค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ